มาแล้วค่ะมาแล้วท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านกลางเมืองของตระกูลนักร้องนักแสดงหนุ่มหล่อที่ได้ประกาศขายแล้วอย่างเลโอ B.O.Y นั่นเองค่ะ สำหรับเลโอเป็นนักร้องนักแสดงเป็นอดีตสมาชิกวงบอยแบนด์วง B.O.Y โดยมีเพื่อนๆในวงอย่างเต็งหนึ่ง เจมส์ และเมาส์ซึ่งปัจจุบันนี้เขาได้ผันตัวมาเป็นพิธีกร นักแสดง และคบหาดูใจอยู่กับชาชาอริตารามวงศ์วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านกลางเมือง 300 ล้านของตระกูลของเขาที่ได้ประกาศขายไป จะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ของตระกูลของเลโอได้ประกาศขายเป็นบ้านทำเลในเมือง 300 ล้านบาท แต่ว่ายังขายไม่ได้สักที เลยต้องให้อาจารย์เป็นหนึ่งให้มาช่วยดูฮวงจุ้ยบ้านว่าต้องปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้าง เพื่อให้เป็นฮวงจุ้ยที่ดีสำหรับการขายบ้านหลังนี้ โดยบ้านที่ประกาศขายนี้เป็นบ้านพร้อมที่ดินกลางเมืองย่านดินแดง พระราม 9 โดยเขาบอกว่าเริ่มต้นตารางวาละ 500,000 บาท บวกลบคูณหารแล้วพื้นที่กว่าไร่ครึ่งก็ราวๆ 300 ล้านบาท โดยอาจารย์เป็นหนึ่งแนะฮวงจุ้ยการขายบ้านปี 2565 ในครึ่งปีหลัง ถ้าจะเสริมฮวงจุ้ยบ้านให้ดี ปีนี้ปีขาน ขานอยู่ในป่า ให้ดูพฤติกรรมของนักสัตว์นั้นๆ แล้วมาจัดบ้าน เสือขาดน้ำไม่ได้ ต้องมีต้นไม้ที่ผลิดอกออกผล หันหน้าเข้าบ้าน น้ำต้องอยู่ทางซ้ายมือ เพราะขวาธาตุไฟ ซ้ายธาตุน้ำ เป็นการกระตุ้นทรัพย์ที่ดี และปลูกต้นส้มกับชวนชม แล้วจะสมความปรารถนาทุกประการ บริเวณด้านหน้าของบ้านควรขยายกว้างเพื่อเปิดทรัพย์ ประตูซึ่งเป็นปากทรัพย์ต้องดูใหม่ตลอดเวลา จึงจะมีโอกาสที่ดี ไฟหัวเสาควรเป็นทรงกลม เรียกตามังกร จะดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดคนให้เข้ามามากขึ้น และควรเติมน้ำฝั่งซ้ายมือ และทุกอย่างจะดีขึ้น การติดป้ายคำมงคลเป็นเรื่องดี เป็นสิ่งจูงใจ และตู้เย็นไม่ควรวางไว้หน้าบ้าน เพราะมันคือความร้อน และจะทำให้คนในบ้านไม่คุยกัน การติดภาพม้าต้องวิ่งเข้า เป็นการนำเงินเข้าบ้าน เครื่องออกกำลังกายไม่แนะนำให้อยู่หน้าบ้าน ทำให้สุขภาพดีแต่เหนื่อย ควรอยู่บริเวณท้ายบ้าน ภาพปลาที่สวนทางกัน ชีวิตคู่ไม่แนะนำ เหมือนไม่คุยกันแล้วแยกออก และควรเก็บไว้ในห้องสี่เหลี่ยม สัญลักษณ์ทุกสิ่งที่เข้ามาในบ้านจะเป็นไปตามภาพ บนโต๊ะอาหารควรมีผลไม้วาง อาทิ ส้ม กล้วย และแนะนำอีกว่าบ้านที่จะขายสิ่งสำคัญคือประตูรั้วต้องใหม่ตลอดเวลา สิ่งสำคัญตั้งจิตอธิษฐานบอกเจ้าที่เจ้าทางด้วย ปิดท้ายด้วยลายเซ็น คือลายเซ็นของชีวิต ลายเซ็นบ่งบอกสภาวะอารมณ์ เผยการเซ็นตัวอักษรตัวเดียวแล้วจุด ส่งผลให้ชีวิตส่วนใหญ่โดดเดี่ยว เป็นคนสนิทกับคนยาก ช่วยเหลือคนอื่น แต่ไม่มีใครช่วยเหลือตัวเอง ลายเซ็นที่ดี ลายเซ็นเหมือนเดิม เพิ่มเลข 8 ตัวสุดท้ายเป็น infinity แล้วมีจุด ถ้าไม่มีชีวิตจะไม่ถึงจุดแห่งฝั่งฝัน และจุดแห่งความสำเร็จงานนี้ต้องมาลุ้นว่าหลังจากที่อาจารย์เป็นหนึ่งได้แนะนำฮวงจุ้ยบ้านให้ขายได้แล้ว ต่อไปจะเป็นอย่างไร เป็นบ้านกลางเมืองบนพื้นที่กว้างขวางของครอบครัวคนดัง ทางเราก็ขอให้ขายได้เร็วๆด้วยค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ